สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูต๋อมอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาลสองหลายคนตื่นแล้วใช่ไหมคะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วเนาะรับประทานอาหารเช้ากันหรือยังเอ่ยมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมรับประทานอาหารเช้าด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนเดี๋ยวเรามาอ่านตัวอักษร A ถึง Z กันก่อนนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ตัวอักษร A ถึง Z นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับสี color สี color สีเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆพอจะจำกันได้ไหมเอ่ยอ่าสีไหนคำศัพท์ว่าอะไรอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย O R A N G E orange สีส้ม ต่อไปนะคะสีขาวอ่าพูดพร้อมกันลูก W H I T E white สีขาว ต่อไปนะคะมาดูต่อไปเป็นสีเทาอ่ะพูดพร้อมกันลูก G R A Y gray สีเทา ต่อไปนะคะ Y E L L O W yellow สีเหลือง ต่อไปนะคะ G R E E N green สีเขียว ต่อไปนะคะ B L U E blue สีฟ้า ต่อไปสีแดงนะลูก อ่ะพูดพร้อมกันค่ะ R E D red สีแดง ต่อไปสีชมพูนะคะ P I N K pink สีชมพู คุณครูมีใบงานเสริมวิชาภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะลูก เด็กๆดูนะคะอ่าเห็นไหมลูกเป็นภาพอะไรค้างคาวใช่ไหมเอ่ยอ่ะพูดพร้อมกันค่ะ B A T bat ค้างคาว B A T bat ค้างคาว ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ D O G dog สุนัข D O G dog สุนัข ต่อไปค่ะ F A N fan พัด พัดก็ได้หรือพัดลมก็ได้นะคะลูก อีกครั้งค่ะ F A N fan พัด หรือพัดลมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะในใบงานเสริมแผ่นนี้นะคะ เดี๋ยวครูต๋อมจะอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆดูนะคะแล้วก็อ่าพูดตามไปด้วยนะคะ B A T bat ค้างคาวใช่ไหมคะเขาให้เติมตัวอักษรที่หายไป ตัวที่หายไปเด็กๆทราบไหมคะว่าคือตัวอะไร ตัว A นั่นเองใช่ไหมคะอ้าวครูต๋อมก็จะเติมตัว A ตรงนี้ เห็นไหมคะ เด็กๆดูไปนะ ดูไปด้วยกันลูกอ่ะ B A T bat ค้างคาว ต่อมามาดูภาพที่สองนะคะ H A T hat หมวกใช่ไหมคะอ่ะตัวที่หายไปก็คือตัวอะไรลูก ตัวอะไรนะเขามีตัว E ตัว A ตัว U ที่หายไปคือตัว A เห็นไหมคะครูต๋อมวงกลมตัว A แล้วก็เอาตัว A มาเติมตรงนี้ใช่ไหมคะ H A T hat หมวก ต่อไปสุนัขนะคะอ่าสุนัขภาษาอังกฤษว่าไงลูก D O G dog สุนัขใช่ไหมคะอ่าเด็กๆมาหาตัว O สิคะตัว O อยู่ตัวที่เท่าไหร่คะอ่าอยู่ตัวที่สามคุณครูก็วงกลมตัว O แบบนี้เห็นไหมคะอ่าแล้วก็เอาตัว O มาเติมเห็นไหมคะอ่า D O G dog สุนัข ต่อไปนะคะพัดลม พัดหรือพัดลมนะคะอ่า F A N fan พัดหรือพัดลมครูตอมเติมตัว A ลงไปใช่ไหมคะเสร็จแล้วเป็นยังไงคะตัวที่เราจะต้องมาวงก็คือตัว A แบบนี้นะคะเด็กๆดูแล้วก็อ่านตามคุณครูไปเลยนะอ่า อ่ะต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกิจกรรมเสริมประสบการณ์วิชาวิทยาศาสตร์เดี๋ยวครูต๋อมจะมีคลิปการทดลองลอยจมนะคะมาให้เด็กๆดูถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะครูต๋อมจะมีการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆมาให้เด็กๆลองทดลองไปด้วยกันนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทดลองลอยจมการลอยการจมนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมมาทดลองในวันนี้กันก่อนว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยคุณครูเตรียมลูกบอลเห็นไหมคะเด็กๆอันนี้คือลูกบอลนะคะอ่าแบบนี้นะคะต่อไปนะคะคุณครูเตรียมอันนี้จะเป็นตัวต่อเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นตัวต่อแบบนี้นะคะเป็นพลาสติกต่อไปนะคะคุณครูเตรียมปากกาขึ้นมานะคะะคุณครูมีกรรไกรแต่กรรไกรเนี่ยมันอันตรายมันปลายมันจะแหลมมันจะคมเห็นไหมคะเด็กๆต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะเด็กๆขาเห็นไหมคะเนี่ยต่อไปนะคะคุณครูมีหินก้อนหินคุณครูมีใบไม้ใบไม้เล็กๆเห็นไหมคะแล้วคุณครูก็มีของเล่นอีกหนึ่งชนิดเป็นของเล่นรูปสัตว์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมไว้นะคะอ่าสิ่งไหนจมและสิ่งไหนลอยอันดับแรกเลยคุณครูหยิบลูกบอลขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าลูกบอลอันนี้มันลอยหรือมันจมนะคะเห็นไหมคะคุณครูมีสองชนิดเลยนะคะครูใส่ลงไปอ้าวเด็กๆสังเกตดูลูกบอลเป็นยังไงคะมันลอยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่มันลอยเพราะอะไรอ่ะคุณครูแยกไว้ก่อนนะอ่ะลอยคุณครูไว้ฝั่งนี้นะคะต่อไปลอยคุณครูไว้ฝั่งนี้นะอ่ะต่อไปคุณครูลองใส่กรรไกรลงไปในน้ำเด็กๆว่ามันจะลอยหรือมันจะจมคะอ่ามันเป็นยังไงลูกมันจมใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะมันทำมาจากเหล็กเห็นไหมคะเนี่ยแล้วก็มันก็หนักด้วยนะคะอ่าอันนี้กรรไกรจมนะคุณครูแยกไว้ฝั่งนี้นะคะอ่ะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูหยิบปากกาขึ้นมาเด็กๆทายซิว่าปากกาอันเนี้ยมันจะจมหรือมันจะลอยคะเด็กๆคะมันเป็นยังไงลูกมัน ลอยขึ้นมา มันลอยแปลว่ามัน เบา อ่ามันเบา มันจะต้องอยู่ฝั่งไหนคะลูก ฝั่งกรรไกรหรือว่าบอลคะอ่าอยู่ฝั่ง บอลใช่ไหมคะลูกบอลเพราะว่ามัน ลอยมันเบาอ่ะคุณครูไว้ฝั่งนี้นะอ่ะต่อไปเรามาดู บล็อกตัวต่อกันบ้าง เด็กๆว่าบล็อกเนี่ยมันจะจมหรือมันจะลอยเด็กๆลองทายสิคะมันเป็นยังไงลูกมัน อ่ามันลอยเพราะมัน เบา เห็นไหมคะอ่ามันลอยเพราะมันเบาคุณครูก็ต้องไว้ฝั่ง ฝั่งไหนคะฝั่งเดียวกับ ลูกบอลใช่ไหมคะเพราะว่ามันลอยต่อไปนะคะคุณครูมีก้อนหิน เห็นไหมคะเด็กๆว่าก้อนหินก้อนเล็กอันเนี้ยมันจะจมหรือมันจะลอยคะมันเป็นยังไงลูกอ่ะคุณครูก็ค่อยใส่ลงไปนะ มัน หนักนะเห็นเล็กๆแบบเนี้ยแล้วเป็นเป็นยังไงคะมันจมเห็นไหมคะอยู่ใต้ ใต้เหยือกเลยใช่ไหมคะอ่า ต่อไปนะคะอ่ะคุณครูหยิบขึ้นมาก่อนนะคุณครูหยิบขึ้นมาก่อน เด็กๆจะได้รู้นะว่า อันไหนจมอันไหนลอยนะอันนี้มันจมใช่ไหมอ่ะคุณครูมาไว้ฝั่งเดียวกับกรรไกรต่อไปนะมาดูใบไม้ใบเล็กๆกันบ้างใบไม้เนี่ยมันเป็นยังไงเด็กๆว่ายังไงคะหลายคนตอบถูกใช่ไหมมันเบา สิเห็นไหมคะมันก็เลยลอยขึ้นมาได้อ่ะคุณครูเอาใบไม้ไว้ฝั่งเดียวกับ อ่าฝั่งนี้นะไว้ฝั่งนี้นะเห็นไหมคะที่มันลอยนะและสุดท้ายของเล่นเหมือนกันเป็นรูปสัตว์ใช่ไหมคะอันนี้ทำจากพลาสติกตัวมันใหญ่อยู่นะแต่เรามาดูกันว่ามันจะจมหรือมันจะลอยอ่าเด็กๆลุ้นไปด้วยกันหนึ่งสองสามมันเป็นยังไงคะมัน ลอยเพราะว่ามัน เบา ใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกเด็กๆนะคะว่าอ่าสาเหตุมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักน้ำหนักเห็นไหมคะน้ำหนักของสิ่งของมันมากกว่าน้ำใช่ไหมคะพอมันมากกว่าน้ำมันก็เลยทำให้ จมนะคะแต่สิ่งของอย่างเงี้ยมันเบากว่าน้ำใช่ไหมคะอ่ามันก็เลยทำให้เป็นไง ลอยแบบนี้เลยเด็กๆ